ดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 28 กันยายน 2567 ช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะห้างตลาดเขียวนะคะ ทุกๆวันเสาร์ก็จะมีงานตรงนี้วางอาหารจัดขายนะคะทุกคนหน้าซุ้มช้างนะคะ แม่ลูกนะคะพ่อแม่ลูกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ อันนี้หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จนะคะ เขาก็จะมี เนี่ยมาเดินจับจ่ายใช้สอยกันได้นะคะทุกคนนะคะ อาหารมากมายเลยนะคะ ทางนี้นะคะ มีปลา มีอาหาร ของในชุมชนนะคะ เนี่ย ผลไม้ นะคะ เนี่ย นี่ก็ท่านนายอำเภอนะคะกับ ภรรยานะคะ ตรงจุดนี้นะทุกคน ซื้อของชาวบ้านนะคะ นะคะ ลงคลิปค่ะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นปกนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะท่านนายอำเภอ เมืองสุรินทร์นะคะ ทุกคน ใจดีมากนะคะทุกคนเนาะ เนี่ย ไปแล้วนะคะ ก็มีงานอาหารนะคะ อยู่ฝั่งนี้นะทุกคนแล้วก็ ฝั่งข้างบนก็จะเป็นผ้าไหม นะคะร้านอาหารต่างๆวางขายอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน นี่เป็นข้าวต้ม นี่อาหารพื้นบ้านนะคะ เนี่ย ทั้งสองฝั่งนะคะ สี่ แล้วเราเก็บภาพไว้ประกอบนะคะในงาน ใส่บาตรนะคะ มาทุกๆวันนะคะทุกๆวันเสาร์ก็จะมีมาวางขนมเป็นขนมพื้นบ้านนะคะ เป็นข้าวต้มด่างนะคะ ปลานะคะ ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย ปลาตัวเท่าไหร่คะ ฮะ ตัวละ10 บาทนะคะ10 บาทเพื่อน ปลาดุกนาบอกพี่ ปลาดุกเลี้ยงเหรออ๋อ ปลาตัวละ 10 บาทนะคะ
อันย่างนี่ขายไง
อันย่างขายยังไง10 บาท
เหรอ ปลาดุกล่ะ
ตัวละ10 บาท
ตัวละ10 บาท
อ่ะเอาให้สอง
เอาอันย่างสองนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวซื้อปลา
แม่อยาก เอาบอกอ๋อซื้อแล้ว จะกินปลาดุกย่างได้น้ำพริกเห็ดมา แม่
ทำไหมอ่ะ
ซื้อแบบนี้ไอ้ข้าวต้มย่างอยากกิน เขาเผาแล้วน่ะ20เนาะคะคุณลุงเนาะ
ทุกคน
ไหนไตรแนงเอาแล้วบอก
โอเค
นี่เหลือเยอะแยะเลย เอารู้จักอะไรเลยงั้นยายจะซื้อ
อันนี้อันละ10จ้า
เอาไตรแนงไปคลุกเอาร้อนๆนะ
จ้านู่นร้อนร้อนเอาของร้อน
อันนี้มาประมาณ
ค่ะ
ให้แต่งตัวใส่เสื้อชมรม
ราภิรมย์ฉลองนะวันที่ 1 ทำผ้าไหมนะครับ
นี่ก็จะเป็นปลาขนมนะคะ พื้นบ้านนะคะทุกคน
อันนี้ท่านเป็นกำลังใจให้
นะคะ
นะครับท่านใดที่อยากจะ
ตัวเท่าไหร่คะนี่ ตัว15 นะคะทุกคน
ทดลองในการที่จะไปทอกี่นะครับทอกี่น้อยดูไปดูศึกษาดูว่าเป็นยังไงท่านก็สามารถที่ไปทดลองกำลังใจอยู่ตรงนั้นนะเป็นคนให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้กี่ นะครับก็บ้างจากการค้าการขายบ้างจากการซื้อบ้างจากการอะไรตรงนั้นก็ขอให้ท่านได้ไปร่วมกิจกรรมนะครับวันนี้คึกคักพอสมควรนะครับก็
หมูย่างเกลือ10 บาท 20 บาทนะคะทุกคน นะคะ ยัดไส้ 25 เรียนแล้วค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
กบ
ท่านใดที่มีจิตศรัทธาก็ร่วมบริจาคกับชมรม
25 บาท
ของเราซึ่งเป็นชมรมจิตอาสาในการที่จะนำเงินไปร่วมในการสมทบในการที่จะทำเป็นประจำทุกวันเสาร์
ยัดไส้ ขนมพื้นบ้านนะทุกคน
ประจำทุกวันเสาร์นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ช่วยกันช็อปมากๆนะคะ เพราะว่าอีก2 วันก็เป็นวันดวงตาแล้วเนาะ
ตาครับ
วันที่1
สมาชิกท่านใดยังมาขายอยู่จะต้องมาร้องเพลงให้ฟัง
อะไรคะ
โอเค
ด้าน โน้นที่เหนือนะยังมีเยอะอยู่นะคะท่านใดต้องการ
ไปไหนนะไปไหน
อันนี้ฉันเอาไปกินเองคิดเอากี่บาทนะใส่
ก็ ก็วันนี้ คึกคักที่
แม่สวัสดีค่ะ
ตลาด
เอาคิดไป
เป็นข้าวต้มนะคะทุกคน
ปลาด้วย อันนี้
อะไร
10 บาท30
คึกคักวันนี้นะมากันเยอะนะคะ
เป็น 150
แล้วก็
เป็น 150 จ้า
ผลิตภัณฑ์จากนอกโคกนะ
ปลาอะไรคะแม่น่ะ
โคก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งซึ่ง
ปลานิ่ม
อ๋อแล้วค่ะ
ทาง
กล้วยย่างนะทุกคน
แต่ละร้านก็เป็น
ทั้งหมด 150
ออร์แกนิกนะคะ
นี่คือบรรยากาศตลาดเขียวในฝั่งนี้นะคะ
มีไข่ ผ้าทอ
ก็จะมี
เขียวของเรา
เชิญชวนไปชมไปช็อปได้
ท่านใดมี
ช้างมาให้ชมด้วยนะคะทุกคน
ลูกนะคะมี
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ
ลูกสาวเยาวชนนะคะทั้งหญิงทั้งชายก็สามารถไป
เดินตลาดเขียวในชุมชนนะคะ
ซ้อมในการทอผ้าซึ่งมีกี่น้อยๆนะคะ
หน้าตลาดผ้าไหมนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ
คุณนุชภา เรือนไหมร้านเรือนไหมได้เอามา
ถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัย
ให้ทุกท่านได้ดูหรือว่าผู้ใหญ่ก็ช่างที่คนไหนยังไม่เคย
เพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ
ทอผ้าลองไปทอดูนะ
คุณเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
การทอผ้ามันยากมัน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจ
ง่ายขนาดไหนนะคะ ซึ่งอยู่ ตรงกลาง สนามของเรานี่นะคะ
นำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอให้โชคดีนะคะ
ลองฟังเพลงด้วยนะ
ฟังเพลง
สวัสดีค่ะ
ในช่วง